ก็แน่นอนครับวันนี้ทุกๆคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามาเจอใคร รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ และรู้ไหมครับว่าวันนี้น้องๆจะมาทำอะไรครับ ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ อ่ะแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เราอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์กับทุกๆคนครับพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือผมว่าน้องๆไม่ได้ยินไม่ได้ยินขอเสียงใหม่ได้ได้ไหมครับพร้อมยัง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันดังแค่ด้านซ้ายด้านเดียวอ่ะด้านนี้ไม่มีเสียงเลยขอเออ ข้างข้างหน้าตรงนี้หน่อย โอ้โหอ่ะด้านนี้ล่ะครับด้านนี้ โอเคเรียกได้ว่าทุกๆคนพร้อมแล้วใช่ไหม อยากเจอกับน้องๆแล้วใช่ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา จะไปเจอกับน้องๆกันเลยดีกว่าครับขอเชิญน้องๆเจ็ดแปดเก้ากับโชว์เซอร์ไพรส์สุดพิเศษครับ เอา เสียงกรี๊ดหมดแล้วเหรอ ขออีกได้ไหม ทักทายแฟนๆก่อนได้เลยทักทายแฟนๆรอบๆก่อนได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาก
อ่าเชื่อว่าวันนี้ไม่ใช่แค่แฟนๆจะตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าน้องๆมีโชว์เซอร์ไพรส์สุดพิเศษ มาฝากทุกๆคนนะครับ เอาอย่างนี้น้องๆร้อง Santa Tell Me แล้ว ถ้าเกิดแฟนๆเป็นซานต้าได้หนึ่งวันแฟนๆอยากบอกอะไรกับน้องๆเจ็ดแปดเก้า trainee บ้างไหน อยากบอกว่าอะไร โอเค ด้านนู้นอยากบอกว่าอะไร อยากบอกถ้าเป็นซานต้าได้หนึ่งวันอยากบอกว่าอะไร อ่าด้านนี้ โอเค อยากเป็นซาน
อยากเป็นแซนดี้อยากเป็นแซนดี้ได้เป็นได้
อ่ะโอเค เราให้น้องๆแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการเลยดีกว่าครับ อ่า เริ่มเลย เริ่มตั้งแต่หัวแถวฝั่งนู้นได้เลย
ได้แต่ว่าใครถ่ายรูปวันนี้เนี่ย อย่าลืมติดแฮชแท็ก Siam Center Cosmic Surprise X เจ็ดแปดเก้า Trainee ด้วยนะครับ
อ่า
ก็แท็กมาเยอะเดี๋ยวผมจะไปส่องนะครับ
อ่าอเล็กอเล็กอเล็กตามส่องจริงหรือเปล่าครับ
ผมตามส่องทุกแพลตฟอร์มเลยแบบว่า
โอเค เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับ ติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้ใครที่อยู่บริเวณนี้ครับ ถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ ลงโพสต์บนโซเชียลมีเดียแล้วติดแฮชแท็กมากันเลยครับ โอเค ทุกคนถามหน่อยว่าชอบเทศกาลคริสต์มาสกันไหม
ชอบมาก
อ่า
ชอบ เพราะว่าเย็น
อะไรนะอะไรนะ
เพราะว่าเย็นครับ เพราะว่าเย็นหนาว
เย็นแล้วเย็นหรือยังครับข้างนอก
ก็
เย็น
พอตัวครับพอตัว
ช่วงนี้เย็นแล้วช่วงนี้เย็นแล้ว
โอเค อ่ะถามหน่อยดีกว่าว่าปกติช่วงเทศกาลคริสต์มาสอะครับ เราจะมีเอ่อกิจกรรมหรือมีอยากชวนไปทำอะไรกันบ้างครับอ่ามีตัวแทนตอบไหมครับ
ครับ อ่าผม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 ครับผมก็ของผมผมเป็นคนชอบถ่ายรูปครับก็เลยแบบชอบที่จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเช่นแบบที่นี่แบบเนี้ย เพราะแบบเขามีคริสต์มงคริสต์มาสต้นมงต้นไม้อ่าเป็นคนไทยชอบมีคำทรงคำสร้อยเออก็ก็ชอบไปถ่ายลงถ่ายรูปกันครับ ถ่ายรูป แบบชวนน้องๆไปถ่ายรูปด้วยใช่
อ่ะสำหรับผมด้วยกันผมรู้สึกว่า เทศกาลคริสต์มาสก็เป็น Holiday หนึ่งที่แบบว่าครอบครัวทุกคนจะมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับก็ อยากใช้เวลานั้นแบบกินข้าวครอบครัวเพราะว่าไม่ได้เจอมาสักพักครับก็ อยากให้ทุกคนไปกินข้าวครอบครัวเหมือนกันครับ เย้
อ่า
อ่า
นี่นี่มีของผมของผมแบบว่าจะเป็น feel แบบอ่าพอแบบช่วงใกล้ปีใหม่ใช่ไหมมันก็จะแบบมีสินค้าลดราคา เราก็เป็นสายช็อปด้วยไง
ชอบ
สายช็อปอะไรอย่างงี้ ส่วนส่วนตัวผมก็จะแบบว่ามีแบบว่าเป็น feel แบบช็อปเสื้อผ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเกมครับผมอ่ะเราก็เออเล่นเกม
ไม่ซ้อมเหรอไม่ซ้อม
ซ้อมด้วยไงเราเราเราซื้อเกมมาเราก็แบ่งเวลาเล่นเกมแล้วก็ซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ใช่แล้วเวลาผมมาช็อปก็มาช็อปที่ Siam Center ครับผมทุกคน บอกเลยว่าแบบมีโปรโมชั่นเพียบ
เก่งมากเก่งมากเข้างานได้ดีมากเลยนะครับอ่ะปกติทุกคนมา
จริง
Siam Center กันหรือเปล่า
บ่อย
มาครับมาบ่อยมาก
บ่อย อ่า
มาบ่อยสุด
เราเชื่อว่าแฟนๆ หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอน้องๆ เดินผ่านไปผ่านมา Siam Center นะครับ ไม่ว่าจะช็อปนู้นช็อปนี้ช็อปนั้นพี่ยังเคยเจอเลยแบบบางคนเดินเดินอยู่เอ้าเดินช็อปอยู่นี่เองอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยู่บริเวณ Siam Center นะครับช็อปนะครับใน Siam Center นะครับไม่ว่าจะยอดเท่าไหร่ก็ตามนะครับเรามีนี่เลยครับสายไหมอ่า
อ่า
รถมาคิวนี้ซึ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับแสดงว่าเหลือแค่เสาร์อาทิตย์หน้าสุดท้ายแล้วนะครับที่ทุกๆคนจะได้สายไหมตรงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าสุดท้ายแล้วนะครับช่วงเวลาบ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นนะครับจำกัดแค่สามร้อยสิทธิ์เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่า สายไหมมาชิมและมากินกันได้ฟรีๆเลยครับวันนี้มีใครอยากเป็นตัวแทนทำสายไหมไหมลองทำสายไหมไหมอ่า มีไหม โอ้ยตัวแทนทำสายไหมเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอให้น้องๆไปทำสายไหมกันหน่อยดีกว่า มีใครอยากกินสายไหมจากน้องๆเจ็ดแปดเก้า trainee บ้าง อ่า
กินผมอยากกิน
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยอ่ะ อ่าอ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญรถสายไหมมาด้านหน้าเลยครับ ไหนมีใครอยากกินสายไหมจากใครบ้างอ่า อ่า อยากกินมากพี่ก็อยากกินพี่ก็หิวอ่ะ โอเค มาขอตัวแทนมาทำสายไหมกันดีกว่าครับอ่าบริเวณนี้เลยมามา
จีซัง Otto ไปจีซัง Otto
มีมีใครอยากกินสายไหมจากจีซังและ Otto บ้าง
เฟรมครับเฟรมอยากกินเฟรมอยากกิน เฟรมอยากกินมากครับเฟรมอยากกิน ขอขอดูเฉย
มีใครเคยทำสายไหมยัง
ยังเลยครับยังไม่เคยทำ
ยังไม่เคย
อ่า
ไม่เคยครับ แต่ดู TikTok เยอะ
โอเคอ่าทุกคนทุกคนมามาอยู่บริเวณนี้เลยมาช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆทำสายไหม
พี่มองไม่เห็นอ่ะอยากดูด้วย
โอเค
เออพี่จีซังจริงแบบ
เดี๋ยวเราเปิดทางให้รถสายไหมได้ได้เห็นรถสายไหมสักนิดนึงโอเค น้องๆ
ทำบ่อยครับ
ไม่เคยทำนะแต่เคยดู TikTok
อ่า
ประยุกต์ใช้
อยากเล่นอยากเล่น
คิดว่า มันทำยากไหม
ก็ดู
ยาก
ต้องเทคนิคหน่อย
เอาเป็นว่าระหว่างนี้เราอยากให้ชวนแฟนๆมาเหมือนช็อปที่ Siam Center แล้วมารับสายไหมฟรีกันในวันเสาร์อาทิตย์หน้าเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายแล้วอ่ะชวนแฟนๆหน่อยครับ
ก็สำหรับใครที่มาช็อปทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ สามารถเอาใบสิทธิ์ใบใบใบสิทธิ์ใบเสร็จ
ไปเสร็จไปเสร็จ
ใบเสร็จใบเสร็จสิทธิ์แลกสายไหมได้ โอเค
คือจริงๆเฟรมอ่ะจริงๆเฟรมก็อยากกินสายไหมเฟรมอยากกินสายไหมแต่จะมีใครชอบของแล้วก็เอาใบเสร็จมาแลกให้เฟรมไหมนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่พามาเสาร์หน้า
พี่แมดดอกพามาเสาร์หน้า
ระหว่างนี้เราเดินทักทายแฟนๆรอบๆได้เลยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆที่ทำสายไหมกันด้วย
สู้ๆนะ Otto สู้ๆนะ
โต้หมุนแล้วโต้หมุน
นี่ตอนนี้ Otto ขึ้นรูปสายไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เริ่มออกมาเป็นก้อนแล้ว
Otto ใช้ไม่ได้ใช้แค่มือ Otto ใช้ใช้เอว Otto หมุนเลยเฮ้ยพี่ซี
จีซังเราขอสายไหมแบบก้อนใหญ่ๆเลยได้ไหมขอก้อนใหญ่ๆเลยก้อนใหญ่ๆเลย
ขอใหญ่
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาสายไหมมาโชว์ให้แฟนๆด้านหน้าดีกว่า ไหนมีใครอยากกินสายไหมจากจีซังและ Otto บ้าง มีใครอยากกินสายไหมจากใครอีกบ้างไหม ถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำสายไหมครบทุกคน ห้างจะปิดแล้วไม่ทันนะครับวันนี้เราขอตัวแทนสองคนก่อนอ่ามาเดี๋ยวเราเอาน้องๆครับทำสายไหมเสร็จแล้วเรามาโชว์บริเวณด้านหน้าหน่อยดีกว่าอ่า
สายไหมเล็กมากเลยอ่ะ
มามาอ่า มีมีใครอยากลองทำเพิ่มไหมครับมีใครอยากลองทำเพิ่มไหม
ผมอยากกิน
อ่าอยากกินอ่ะ
อยากกินครับอยากกิน
พี่ซังมานี่หน่อย
ผมก็ได้นะผมก็อยากทำนะ
อ่า นี่ Maddoc ทำสายไหมแล้วมีใครอยากได้สายไหมจากใครอีก อยากได้สายไหมจากใครอีก อ่า Otto เราเอาสายไหมไปโชว์ให้เขาดูเลย สายไหมเราก้อนเท่าไหน
ค่อนข้างที่จะเล็ก
ให้แฟนๆดูได้แต่กินไม่ได้นะอ่า ไหนจีซังจีซังจีซังเอาผลงานมาโชว์หน่อย
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่
อ่ะ โอเคสายไหมจีซัง ก้อนเล็กมากเดี๋ยวเราอยากเห็นสายไหมก้อนใหญ่ๆมีใครอีกอ่า Maddoc Maddoc มาด้านหน้ามาด้านหน้าอ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แมดดอกมาด้านหน้าเลยอ่า
มันเป็นงานอาร์ต
นี่
ไปไหนอ่ะ
เราเริ่มมีผู้ท้าชิงสายไหมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ถ้าอยากกินเลย นี่เลยถ่ายไหม
อ่ะลองป้อนเพื่อนๆป้อนเพื่อนๆหน่อยมีอ่า ป้อนเพื่อนๆกันได้นะครับ อาโปเราอยากลองทำบ้างไหม อยากเห็นสายไหมอาโปเหมือนกันนะอ่า ก้อนใหญ่ๆมาเลย เดินไปรอบๆได้เลยนะครับเดินไปรอบๆได้เลยนะครับน้องๆโชว์สายไหมให้แฟนๆได้เห็นอ่า ตอนนี้อาโปกำลังเริ่มขึ้นรูปสายไหมแล้วอาโปเราขอใหญ่ๆเลยนะอาโป เออ เล่นใหญ่มากเอาเลย อาโปอาโป อันนี้สายไหมสายไหม โอเค อ่า เราเดินไปด้านหลังได้นะครับทักทายแฟนๆรอบๆได้เลยนะครับระหว่างนี้อ่าแต่เราระหว่างนี้นะครับเรามาดูสายไหมอาโปกัน อาโปเราขอใหญ่ๆเลยให้เหมือน ใหญ่ได้อีกอาโป <laughs> อ่ามีใครอยากทำสายไหมอีกอ่ะ อ่าทุกคนอยากทำสายไหมกันแล้วอ่ะเข้าชิงได้เลยมาอาโปอาโปทักทายแฟนๆได้เลยด้านหน้านะครับ อิ่มกันหรือยังครับ สายไหมขายดี